รองนายกภูมิธรรมท่านแถลงผลการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินัดพิเศษอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ย้ำเราไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยของประเทศเรา เราปกป้องตนเองเต็มที่ รัฐบาลยืนยันดูแลพี่น้องประชาชนของเราเต็มที่ ทำทุกเงื่อนไขอย่างสุดความสามารถ เราประณามว่าเป็นการใช้อาวุธหนักที่รุนแรงและไม่มีเป้าหมายและไม่ได้จำกัดเฉพาะการต่อสู้ เป็นการยิงเข้ามาและก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางลูกเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันนะคะ อย่างที่เห็นกันร้านสะดวกซื้อนะคะ บางส่วนยิงลงไปที่กลางโรงพยาบาลเลย แล้วก็บางส่วนก็ห่างจากพื้นที่โรงพยาบาล สาม กิโลเมตร ดังนั้น ท่านบอกว่าเรื่องนี้เราขอประณามว่าเป็นการใช้กำลังและดำเนินการโดยไม่ได้ยึดในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศที่ต้องคำนึงถึงและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นยังไม่ใช่การประกาศสงครามแต่เป็นเรื่องการปะทะกันนะคะ ซึ่งยังยืนยันหลักการว่าต้องใช้สันติวิธีไม่ใช่ความรุนแรง และต้องพยายามพูดคุยกันในการแก้ปัญหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะที่มีการยั่วยุจากฝั่งกัมพูชามาโดยตลอดนะคะ เราต้องป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันอธิปไตยของประเทศนี่คือหัวใจสำคัญ และท่านบอกว่าเรายอมไม่ได้ที่จะให้มีลักษณะการบุกรุก หรือว่าการที่จะละเมิดอธิปไตยประเทศเรา ขณะนี้เตรียมการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยกองทัพก็ดำเนินการที่จะปกป้องอธิปไตยในพื้นที่เต็มที่ ก็มีกองทัพภาคที่สองนะคะเป็นผู้รับผิดชอบ และขณะนี้นะคะเราได้ให้อำนาจทหารในการใช้มาตรการต่างๆตามความจำเป็น โดยพยายามยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะสถานการณ์มันฉุกเฉิน ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาจะมารอขออนุญาตอะไรทั้งนั้นนะคะ จึงให้ดำเนินการตามขอบเขตและแจ้งให้รัฐบาลทราบโดยเร็ว ท่านภูมิธรรมว่าอย่างนี้ค่ะ เราไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยของประเทศเรา เราปกป้องตัวเองเต็มที่ รัฐบาลยืนยันดูแลพี่น้องประชาชนเต็มที่นะคะ ทำทุกเงื่อนไขอย่างสุดความสามารถค่ะ